คุณคงรู้จัก Apple บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วทุกมุมโลก และเชื่อเหลือเกินครับว่าใครหลายๆ คนคงคุ้นเคยกับสินค้าของ Apple เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น iPhone ที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตสารพัดประโยชน์อย่าง iPad แต่พวกคุณทราบหรือไม่ครับว่ายังมีอีก 10 ความลับเกี่ยวกับบริษัท Apple ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 10%ในวันนั้นช่างมากมายมหาศาลในวันนี้ บริษัท Apple Computer ก่อตั้งขึ้นในปี 1976 โดย Ronald Wayne Steve Wozniak และ Steve Jobs ภายหลังจากก่อตั้งบริษัทได้เพียง 2 สัปดาห์ Ronald Wayne ก็ได้ลาออก และได้ขายหุ้นที่เขามีทั้งหมด 10%ในราคา 800 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 27,000 บาท แต่ถ้า Ronald Wayne เก็บหุ้น 10%ของเขาไว้ แล้วนำมันมาขายในวันนี้ มันจะมีมูลค่าสูงถึง 75 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 2,550 ล้านบาท อันดับที่ 9 ขาดสตีฟ จ็อบส์ไปก็เหมือนขาดใจ ในปี 1985 บริษัท Apple Computer ประสบปัญหาความขัดแย้งภายในบริษัท จนทำให้คณะบอร์ดบริหารลงมติปลดสตีฟ จ็อบส์ออกจากตำแหน่ง และเป็นสาเหตุให้สตีฟ จ็อบส์ต้องออกมาก่อตั้งบริษัทคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Next แต่ในขณะที่ Next กำลังเจริญรุ่งเรือง บริษัท Apple Computer กลับต้องตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ จนทำให้พวกเขาต้องยอมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการเข้าซื้อกิจการของ Next และนำตัวสตีฟ จ็อบส์กลับมาเป็น CEO ของ Apple เหมือนเดิม ซึ่งการกลับมาของสตีฟ จ็อบส์ในครั้งนี้ก็ได้ทำให้กิจการของ Apple Computer ดีขึ้น จากการสร้างสรรค์สินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ iMac G3 ระบบปฏิบัติการ OS X หรือเครื่องเล่นเพลง iPod และได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Apple Computer มาเป็น Apple อย่างที่เราคุ้นหูในปัจจุบัน อันดับที่ 8 9:41 นาทีในการโฆษณาของ Apple ส่วนใหญ่จะมีการแสดงเวลาไว้เหมือนๆกันที่ 9:41 นาทีซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในวันที่ 9 มกราคมปี 2007 เวลา 9:41 นาทีเป็นเวลาที่สตีฟ จ็อบส์ได้เปิดตัว iPhone รุ่นแรกสู่สาธารณชน
You have to get them and put them away and you lose them. Yuck. Nobody wants a stylus.
อันดับที่ 7 ขออะไรที่มันเจ๋งกว่าวงกลมหน่อย ในปี 1981 นายบิล แอตคินสัน พนักงานของบริษัท Apple สามารถคิดค้นอัลกอริทึมที่สามารถวาดเส้นวงกลมในเครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh ได้ แต่สตีฟ จ็อบส์กลับบอกว่านั่นมันยังไม่เจ๋งพอหรอกนะ เขาต้องการอะไรที่มันสุดยอดมากกว่านั้น เขาต้องการรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมโค้งมน ซึ่งบิลได้บอกว่านั่นมันเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ทำมันสำเร็จ เขากลับมาพร้อมกับอัลกอริทึมรูปแบบใหม่ที่สามารถวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมโค้งได้ และเรียกมันว่า roundRect อันดับที่ 6 สาวกสายโหด เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า Apple เป็นบริษัทที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นมากบริษัทหนึ่งในโลก และในทุกปีจะมีแฟนคลับอยู่จำนวนไม่น้อยที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยสินค้าใหม่จาก Apple และในปี 2014 มีบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งมาเข้าคิวรอคอยซื้อ iPhone 6 ล่วงหน้ายาวนานถึง 7 เดือนเต็ม อันดับที่ 5 อะไรนะ ห้ามเอา iTunes ไปใช้ก่อการร้ายเหรอ เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักโปรแกรม iTunes ของ Apple เป็นอย่างดี และคุณเองก็อาจจะเคยโหลด iTunes มาใช้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งในการติดตั้งโปรแกรมนั้นจะมีเงื่อนไขในการใช้งานมากมาย แต่คุณทราบหรือไม่ครับว่าใน iTunes รุ่นเก่าๆนั้น มีเงื่อนไขข้อหนึ่งระบุว่า ห้ามนำเอา iTunes ไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างจรวดมิสไซล์ อาวุธนิวเคลียร์ หรือแม้กระทั่งอาวุธชีวภาพ อันดับที่ 4 พี่ครับ โลโก้มันกลับหัวนะ ในช่วงแรกๆที่ Apple ผลิตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก มีลูกค้าหลายรายท้วงติงกลับมาว่า พอพวกเขาเปิดโน้ตบุ๊กออกมาใช้งาน มันทำให้โลโก้ที่อยู่บนเครื่องกลับหัวกลับหาง แล้วมันก็ทำให้พวกเขาสับสนจนเปิดโน้ตบุ๊กผิดด้าน ซึ่งแน่นอนว่า Apple ได้จัดการแก้ไขเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วในโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆของพวกเขา อันดับที่ 3 Apple ก็เคยขายเครื่องเกมคอนโซลมาก่อนนะ ในปี 1995 Apple ได้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องเกมคอนโซลเป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อ Apple Pippin ซึ่งพวกเขาได้วางจำหน่ายมันในประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเขาคิด ซึ่งปัญหามาจากการตั้งราคาที่สูงถึง 599 เหรียญ หรือประมาณ 20,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องเกมที่แพงมากๆในสมัยนั้น และที่สำคัญเครื่อง Apple Pippin นี้มีเกมให้เล่นเพียง 18 เกมเท่านั้น อันดับที่ 2 กว่าจะมาเป็นโลโก้อย่างที่พวกเราเห็นในปัจจุบัน ในยุคแรกเริ่มของการก่อตั้งบริษัท Apple Computer โลโก้ที่พวกเขาใช้ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราเห็นในปัจจุบัน ซึ่งโลโก้อันแรกของ Apple เป็นรูปเซอร์ไอแซคนิวตันนั่งอยู่ใต้ต้น Apple แต่มันก็มีปัญหาอยู่ที่โลโก้นี้เมื่อดูจากระยะไกล มันมองดูไม่รู้เรื่องทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนมาใช้รูป Apple เป็นโลโก้ แต่ลูก Apple ธรรมดา พอมองไกลๆแล้วมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากลูกเชอรี่ พวกเขาจึงได้เพิ่มรอยกัดเข้าไป จึงทำให้ออกมาเป็นโลโก้ Apple อย่างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน อันดับที่ 1 ผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะ ในปี 1987 Apple ได้ผลิตวิดีโอตัวหนึ่งออกมาที่มีชื่อว่า Knowledge Navigator ซึ่งภายในเนื้อหาของวิดีโอนี้ มีชายคนหนึ่งกำลังพูดคุยกับเลขาส่วนตัวที่เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งเขาได้สั่งให้โปรแกรมช่วยหางานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์เมื่อ 5 ปีก่อน
There's an article about 5 years ago, Dr. Flemson or something. He really disagreed with the direction of Jill's research.
John Fleming of Uppsala University. He published in the Journal of Earth Science of July 20 of 2006.
ซึ่งโปรแกรมนี้ระบุว่างานวิจัยนี้ถูกตีพิมพ์ในปี 2006 ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้า 5 ปีที่แล้วคือปี 2006 แสดงว่าเวลาในปัจจุบันของชายคนนี้คือปี 2011 ซึ่งมันบังเอิญเหลือเกินครับว่าในชีวิตจริง Apple ได้เปิดตัว Siri ผู้ช่วยอัจฉริยะในปี 2011
What is the weather like today?
Here's the forecast for today.